โอ้ฉันไม่ได้สนุกกับเธอนะ แต่กระต่ายเธอน่ารักมาก อ้าว อุ้ยเดซี่ชื่อเดซี่ใช่ไหม อือหือ ว้าว นี่น้ำใครอ่ะเอ้ยอย่าไปดื่มนี่น้ำพ่อฉัน ว้าวการ์ตูนเรื่องนี้สนุกเนาะ อือหือการ์ตูนโปรดฉันเลยล่ะ นี่อย่าจับสิตั้งเอาไว้เดี๋ยวเพื่อนคนอื่นไม่ได้ดูหรอก เฮ้ อ่านี่ทีก้าจ้าพี่มีอะไรมาให้นี่เอาไป ขอบคุณค่ะพี่ปิชา ไม่เป็นไรจ้ะ นี่ ฉันก็มีของมาให้น้องเธอเหมือนกัน นี่ไป ขอบคุณนะ นี่พี่ปิชาให้ ขอบคุณฮะว้าว แล้วมีของอะไรให้ฉันไหมโอ้โห ทำไมจะไม่มีนี่ สเปรย์แบบฉีดเอาไว้แบบ มีอุบัติเหตุ เหรอแล้วมีอะไรอีกอะนี่ตุ๊กตา โอ้ให้ฉันเหรออืมกับเล่นกับน้องเธอแล้วก็มีของเล่นพวกนี้เล่นกับน้องเธอถือว่าเธอก็เล่นได้ เอ้าแล้วก็ทั้งหมดนี้เลยเอาไป ขอบคุณนะ ของฝากเยอะมากเลยไม่ได้เจอกันนานเนาะอือฮึ เฮ้ย หนูอยากไปสวนสนุกจังนี่แต่ฉันขอไปบอกพี่ก่อนนะว่าฉันจะไปสวนสนุกกับพี่อ่ะ เอาฉันน่ะฉันต้องรอดูก่อนว่าบอกไปได้ไหมพี่คะอืม อยากไปสวนสนุกกับไปได้ไหมได้สิอยากจะไปแน่นะ อือฮึ ได้เดี๋ยวพี่เตรียมตัวเอาของไปก่อนนะ นี่ใครอยากจะไปสวนสนุกบ้าง ผมไม่เอาฮะ ผมยังกินข้าวหน้าเนื้ออยู่เลยกับคุกกี้ อ๋อเหรอดีนะพี่เรียนอะไรเพิ่งเสร็จ อ่ะไป เดี๋ยวพี่ไปเอาของไปก่อนนะ มีของพวกนี้ชึบ ใส่กระเป๋าไว้ อ่านไปได้เอาน้องแน่ใจว่าจะเอาตุ๊กตาไปนี่นะก็พี่วิชาให้อ่ะอ๋อ นี่กระเป๋าของเพื่อนนี่ไปเธอทำหล่นขอบคุณนะ นี่ของเธอนี่พิง ฉันไม่ได้ชื่อพิงนะฉันชื่อว่าเอิม เมรี่โอ้แต่งงานเหรอไม่ใช่ฉันชื่ออย่างนั้นแหละ ไปกันเลย พี่คะหนูขอเอาตุ๊กตาไป เอ้ยก็ได้ เย่ตัวนี้ก็แล้วกันกับตัวนี้ ตัวนี้ใส่ไม่ได้ฮะ เอาแค่นี้แหละ เอาไปสองตัวเลยมันอันมันคล้ายๆกันนี่ นี่เอาเอากล้องถ่ายรูปไปด้วยเดี๋ยวเผื่อต้องถ่ายรูปนี่น้องทีก้าคะทำไมไม่เอาอันแปะอันที่สำคัญล่ะคะ อืมหนูอยากเอาตุ๊กตาไปเซลฟี่ด้วยไง อ๋อจ้ะนี่ ไปวับไปเลยสามสอง เดี๋ยวนะฮะ ก็มีรถนี่ อ๋อใช่ขึ้นรถกันใครขับเนี่ยพี่ก็แล้วกัน ใครใครขับ เดี๋ยวฉันนั่งก่อน เช มาชิก้าและเพื่อนๆทุกคน นั่งนะ เอ้ยฉันจะนั่ง นี่นั่งสิ เอ้า เอ้ามีที่นั่งแค่สี่ <laughs> มีห้าหกคนเลยอะ ห้าคน เอ้า นี่เธอ เธอต้องนั่ง เธอต้องยืน ไม่ เธอนั่นแหละ เธอ เธอต้องยืน เอ้ย เด็กๆจ๊ะ นี่ มัน ฉันต้องนั่ง เธอยืน เธอยืน เธอต้องนั่ง เอ้ย เธอต้องยืน เธอต้องนั่ง เอ้ย เธอต้องยืน ฉันน่ะนั่ง อืม เธอต้องยืน เธอต้องเดินไปเอง ฉันจะนั่งกับพี่ เธอไม่มีพี่ซะหน่อย เธอก็ต้องเดินไปคนเดียวนะ ฮะ แต่ก็ฉันอยากจะเดินไปไปตรงนั้นน่ะ ฉันไม่อยากจะเดิน ฉันอยากจะนั่ง นี่ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ขี่มอไซค์ได้ นี่พี่ชาขับรถให้ด้วยนะ เดี๋ยวพี่ขี่มอไซค์ พี่เสียสละเองแหละ เย้ ที่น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 ี่หนูได้นั่งหน้า เฮ้แต่หนูก็ได้นั่งนะ เฮ้ยพี่ต้องขี่มอไซค์สามสอง วาร์ปนี่อ๋อช่างมันเถอะสามสองหนึ่งอ้าวแล้วรถล่ะ พี่วาร์ปไงพวกเธอวาร์ปกันอ้าว แล้ว ตั้งนานที่เราทะเลาะกัน ใช่ โอ้ยบอกแล้วไงอย่าไปทะเลาะ เห็นไหมเสียดายเวลาอ่ะไปกันเถอะ อ่ะเดี๋ยวนะ คุณต้องมีป้ายกันนะคะป้ายนั้นไปเอาไว้เก็บก่อนค่ะคุณมากันกี่คนเหรอคะ มาทั้งหมดละค่ะ เลือกมาสักอันหนึ่งค่ะชอบสีไหนสีบลูหรือว่าสีพิงค์คะ เอิมชอบสีพิงค์ค่ะ ฉันไม่ค่อยชอบนะฉันชอบสีม่วงแต่อ๋อมันแค่เป็นใบอืมช่างมันเถอะ เย้ ลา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 เด็กๆระวังหลงทางนะจ๊ะนี่เอาตุ๊กตาไปเล่นนะคะนี่ ขอบคุณค่ะหนูมีตุ๊กตาของหนูเองอยู่แล้ว เล่นแล้วก็ต้องเดินมาด้วยนะคะไม่ใช่ เวนเล่นไปแล้วอาถือตุ๊กตากันนะคะเดี๋ยวมาตามพี่นะ <gasps> ว้าวหนูอยากได้ชุด ฮะชุดเหรออืมขอได้ไหมเออพี่ไม่รู้จะขายหรือเปล่านะ มีชุดแบบนี้ด้วยเหรอ พี่ขอนะ ชุดอันนี้ราคากี่บาทเหรอคะ อ๋อฟรีค่ะ ฮะฟรีเลยเหรอ เราเล่นค่ะห้าสิบเก้าบาท โอ้ห้าสิบเก้าบาทจากตรงนี้เหรอ อืม เอ้ยไม่ใช่ค่ะเจ็ดบาทค่ะจริงเหรอคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนกันเลยสามสอง วาลาเสร็จแล้วค่ะช่วยฝากชุดไว้ตรงนี้นะคะค่ะ อู้นั่นหนูขอนะคะเจ็ดบาทเอง ว้าวพวกเธออยากได้ไหม โอ้ ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่มีที่เก็บ งั้นฉันฝากไว้ตรงนี้นะคะ <laughs> ได้ชุดสวยมากเลยนะน้องใช่ค่ะฮิ ไป ไป ฮะไปกันเลยนะน้องโอเคจูงมือพี่ไว้ นี่น้องมาดูตรงนี้สิ <laughs> เอ้าน้องหาย ลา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  ทีก้าหาย <gasps> ทีก้าทีก้า ว้าวสวยจัง ทีก้า นี่ทีก้าไปไหนเนี่ยก็อยู่ตรงนี้ไงคะ โอ้ยแล้วทำไมไม่มาตามพี่มัวแต่เล่นของเล่นนั่นแหละอ๋อเดี๋ยวให้เก็บเลยนะเดี๋ยวพี่ไม่ไปไหนไม่ต้องเอาไปของเล่นเลย ว้าวพี่คะหนูอยากได้อันนี้ค่ะ อะเอออยากได้เหรอคะ อยากทำได้นะคะแต่ว่าเครื่องมันจะเสียค่ะคือมันจะหยิบยากฉันดิฉันมีอันที่มีแล้วไว้แล้วนะคะ ว้าวจริงเหรอคะขอหมดเลยค่ะแน่เหรอคะแล้วแล้วเพื่อนคนไหนล่ะคะ อืมหนู อยากได้ตัวนั้นน่ะนี่เหรอคะในเครื่องโอเคค่ะ <laughs> หวังว่าได้นะคะ ว้าวได้จริงด้วยขอบคุณนะคะ อู้ เอามันเป็นตัวผู้ชาย เออทีก้าเออเอาไหมฉันชอบตัวสีชมพูอ่ะ นี่ไหม นั่นแหละขอนะ ใส่กระเป๋าไม่ได้ ไม่เอาละเอาอะไรเนี่ยให้เธอไปหมดเลยฉันไม่เอาแล้ว เดี๋ยวไว้วันหลังฉันจะไปบอกให้พี่ฉันน่ะไปซื้อกระเป๋าใหม่ โอเคเย่เอาหมดเลยค่ะเอาทั้งหมดกระเป๋านี้นั้นหนูขอเอาขายกระเป๋าได้ไหมคะ <laughs> ไม่ขายนะคะแต่แต่แต่ ถ้าคุณไม่มีที่ใส่นะคะก็เอาไปหมดได้เลยค่ะ เอ่ม ฟรีไหมคะ ลดแค่ไหนนะ เออเจ็ดบาทค่ะ เดี๋ยวหนูค่อยจ่ายตังค์ทีเดียว อืม นั่นหนูด้วยนี่เอาไปค่ะมันไม่ใช่ของหนู อ๋อจ้ะ ไปเอาฉันไม่เกี่ยวข้อง ไปกันดีกว่าเพื่อนรักเพื่อนซี ขอใส่ไหมขอใส่ไหม ใส่ไหมใส่ไหมขอค่ะเอิมขอหนึ่ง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 อ่ะ หนึ่งอะไรล่ะฮะ เฮ้ยนี่ใครก็ได้ช่วยถือให้ฉันหน่อย เดี๋ยวฉันอ่ะจะจะถ่ายกับสายไหมเค พี่คะพี่อยากกินสายไหมมากเลยเหรอใช่แม่ไม่ให้กิน นี่ เด็กๆถือสายไหมกันนะขอสายไหมหนึ่งอันค่ะ ชูบ อู้ สายไหม หนูขอเอาบ้างค่ะว้าว อู้ เฮ้สวยงามวางกระเป๋าไว้ตรงนี้ก่อนได้ไหมคะได้ครับ อู้ มาเดี๋ยวพวกเราจะถ่ายรูปกันเพื่อนซี มานี่เดี๋ยวพี่ค่อยถ่ายนะ ชุบสองอันพร้อม เลอะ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  โอเคเพื่อนเอ้าเธอกินหมดโอ้ย ฉันขอโทษนะ อืม ฉันไม่ค่อยชอบกินสายไหมเท่าไหร่ แม่ฉันบอกไม่ให้กินอ่ะ นี่เธอแต่พวกเราต้องถ่ายรูปให้มันเหมือนกันนะ จริงเหรอใช่ เธอลองชิมสิมันอร่อยมากเลยฉันชอบสีขาวขอนะได้สิฉันชอบสีชมพูเอากินซะก่อน เฮ้อละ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  อืมสวยงาม พี่เอาได้นะมาแต่แต่พี่ต้องถ่ายรูปนะ อืมหา เคชู ถ่ายเด็กๆกันมา สามสองชีส โอ้ขอบคุณนะสวยมากเลย อ่ะเดี๋ยวตาพี่ละมามามาตาพี่ตาตาตังทั้งคนทุกคนนะ เอากระเป๋า คุณคะคุณขโมยกระเป๋าดิฉันไม่ได้นะคะ ครับขอโทษนะฮะ โอเคยิ้มชีส ชีส สวยงามเพื่อนนั้นขอเอาฉันสองคนนะ คนอื่นไม่ต้อง มา ชีส วู้ <laughs> เจ๋งมาก ใช่ อืมพี่ถ่ายรูปกันอยู่ นี่พวกเราไปแอบเล่นสวนสนุกตอนนั้นกันไหม ว้าว ฉันขอนี้หน่อย คือสมูทตี้ฉันไม่เอาสีชมพูดีกว่าสีฟ้าฉันชอบสีฟ้า ฉันชอบสีชมพูนะแต่ ฉันไม่มีที่มือ <laughs> เอาโอ้แต่ฉันขอเอาสีนี้ดีกว่า ไม่เอาฉันอยากกินแบบไหน เอา เรื่องใหญ่ของแท้ พี่ข้าจับไว้ก่อน เดี๋ยวขอเอาอันนี้ชิบไปกันเลยเพื่อนฉันพร้อมแล้ว มานั่งเล่นกันมาอู้ฮิ เอาไว้ไว้เลยยูฮูยา เสียงอะไรน่ะ นี่เสียงใครอย่าไปดูกัน โอเคโอเค นี่ ใครใคร ว้าว นี่โวยวายเสียงดังมากเลยทำไมเหรอ พี่มานั่งเล่นด้วยกันไหมมันสนุกมาก โอ้ยไม่เวียนหัวกันเลยเหรอไงนี่พี่เล่นไม่ได้หรอกต้องเบา แค่นี้แหละพี่เวียนหัว มานั่งกันเลยเพื่อนๆ อู้อย่างนั้นแหละพี่หนูไม่ชอบ ไม่ชอบเลยทุกคนคะพี่ทำให้มันเบาขึ้นและทีก็อยากให้มันไว อืมโกรธปิ้นชาเล่าแล้วก็โกรธเปพิชาด้วย ใช่เหมือนกันโอ้ฉันลงมาดีกว่า ใช่เหมือนกัน อืม นั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะและก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะคะบ๊ายบายเฮ้ยสนุกจังเลย สนุกตรงไหนช้าก็ช้าบายค่ะท่านผู้ชม อืม